เดินเป็นแถวเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจมาหนีอ่ะกูหนีไม่เป็นน่ะไอ้เหี้ยโดดเข้าบ้านใครก็ไม่รู้หลงอ่ะพวกกูคนไม่รู้อ่ะคือที่ไหนคืออะไรอ่ะ
เออ ไม่รู้คนใต้ด้วยมันไม่เคยขึ้นมา
ซอยเซนจูรี่อ่ะไปโดดเข้าบ้านเขาหมาก็ยิกอ่ะ
<laughs>
กูจะหนียังไงอ่ะเพราะกูไปไม่ถูกอ่ะมึงเข้าใจไหมวะเนี่ยแล้วบ้านใครวะเนี่ย กูต้องโดดกำแพงไงตำรวจมาไงยิกไง
อืม
ยิกก็คือไล่ใช่ไหมบ้านกูเรียกว่ายิกอะเดินไปเสาวรีอินมันผ่านมา
เออ
อินธรรมระมันผ่านมาจริงๆก็เจอบ่อยแล้วมันผ่านมาแล้วทำอะไรไม่ได้แต่กูชอบตืบอยู่แล้วคนอ่ะตั้งแต่ไอ้โจ๊กมันบอกไงถ้ามึงไม่ตืบมันมึงก็โดนตืบ
อืม อืม อืม
เอาว่าสันดานเก่ากลับมาก็ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่กูตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
อืม อืม
ชอบล่ารางวัลด้วย เอาวะไอ้ตอนนั้นเพื่อนเดินกันไป10 กว่าคน
อืม
มีไอ้จิมไอ้วันอะไรพวกเนี้ยไอ้บอยหักอะไรพวกเนี้ย
อืม
กลับกัน มันก็อยู่ๆมามันเราเห็นแล้วว่าดำๆก้อนนึงมันก็ผ่านมาปุ๊บมันบอกเฮ้ยมันก็โยนมาไง ไอ้เราก็ลอยไปรับไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแต่ไม่รู้ว่าดำๆก้อนนึงก็ลอยไปรับเลย
แล้วก็ทำไง
รับปุ๊บก็กำไงไปกำถูกไอ้ตัวนี้มันไม่ดีดไง
อืม
ก็กำอยู่ไงไปหาตะปูมาเสียบกลับคิดดู
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะแต่ถ้ามันรับไม่ติด หรือรับติดไอ้นี้อ้าแล้วอะตรงนั้นกูตายแน่ๆแต่ตรงนั้นกูไม่รู้ว่าเพื่อนกูตายไหมแต่กูอะเละแน่ๆ
อืม อืม
หัวไม่มีแน่แต่มันรับเสือรับติด
อืม
ไปรับติดปุ๊บก็หาตะปูมาเสียบมันเสียบไว้เก็บไว้ที่ห้องทุกวัน
มึงนี่แบบ <laughs> โอ้แต่กูว่าชีวิตมึงนี่แม่งแบบมัน
โอ้สุดๆไปดูคาราบาวที่หนามหลวง
แล้ว
กูก็ไม่รู้กูใส่ขาสั้นไปชุดบ้านนะเว้ยกูใส่ขาสั้นยีน
อืม
ไอ้เยวหนามหลวง แม่อยู่ๆมาไอ้นี่แม่งเฮ้ยตัวเนี้ยกูจำได้ ไม่มามีดมาฟันกูรับอย่างเงี้ย ป้าบแม่แผลยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหตัวนี้จำได้
มันฟันกูปุ๊บกูรับป้าบ